นี่คือขนมตาล
จ้า
บ้านๆนะครับ จากบ้านหนองแมวอำเภอโนนสูง
จ้า
นะครับคุณยายทำขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
มาตั้ง30 กว่าปีแล้ว
แล้วพวกนี้ล่ะอย่างพวกกล้วยอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ทำมาใหม่ๆกรอบดี
โอ้
ที่ไปตามพวกกระเดียงพอไอ้โนบดาราหนังไปถ่าย
ปี โอ้นั่นน่ะนะครับนี่คือ
พอไอ้โนบ จ้า
คุณยายจากบ้านหนองแมวนะครับอำเภอโนนสูง
จ้า
อันนี้ก็คือเอาตาลทุกนี้ยังมีอยู่นี่ตาลหม้อ
เต็มเลยจังเท่าไร
โอ้
นะ อร่อยอยากได้จิตใจพริกป่นปลาป่นจ้ะ
ครับผม นะครับ แล้วก็
แล้วก็พริก
พริกป่น
จ้า
แล้วก็อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้ไอ้ ถั่วเหลือง
โอ้ถั่วเหลืองคั่วเอง
จ้ากว่าเอง
งั้นเดี๋ยวช่วยคุณยายอุดหนุนซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้อขนมตาล
จ้า
พริกป่น
จ้า
ปลาป่นนะครับ อันนี้สาวบ้านหนองแมวเด้อนี่นะครับ
จ้า
พี่น้องโนนสูงนี่มีเอวดา วันนี้ก็คือคุณยายนั่ง
ยายดำยายตาดำ
รถไฟคุณยายดำนะครับ ก็นั่งรถไฟมาจากอำเภอโนนสูง มาขายที่โคราชงั้นแห่เทียนย่าแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรยำแหนม
จ้า จ้ายำแหนมอร่อยจ้า
เอ้าแล้วจะไปกินยังไงเนี่ย
ยำก็ได้ นี่ดับรอยเลย
แล้วอย่างนี้ขายจักบาท
35จ้า
ต่อจาก35ได้ไหม
จ้าจ้า
คุณยายอันนี้ขาย35เดี๋ยวผมจะต่อคุณยาย35
จ้า
บาทนะครับนี่คือ
จ้า
คุณยายดำนะครับแห่งบ้านหนองแมวอำเภอโนนสูงนะครับ นี่คือ
โอ้ยถ่ายไปไหน
นะครับ ไม่มีความยากจนในหมู่คนขยันนะครับท่านผู้ชมบางครั้งนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ที่ทุกคนนะครับต่างมีอาชีพของแต่ละ ความถนัดของตัวเองวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่โคราชแล้วก็
นี่อร่อยนี่ที่ใจใหม่ๆเลย แล้วกินหมดเลยแล้ว
มาเจอคุณยายดำนะครับ
อร่อยห้อง
แห่งบ้าน
อยากอร่อย
หนองแมวนะครับ ก็มาจะมาขายแหนมขายพริกป่นขายปลาป่นขายขนม
ร้านที่คิดอ่ะ
เสร็จแล้ววันหนึ่ง
ที่คิดอ่ะ
นะครับ คุณยายมีรายได้จักบาทครับวันหนึ่งเนี่ย
จ้ะ
รายได้จักบาทวันหนึ่งประมาณหมดเนี่ย
วันหนึ่งก็80ไอ้วันหนึ่งก็800วันหนึ่งก็ 700
โอ้หาค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือพอได้ค่าใช้จ่ายเอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนกับบ้าน
จ้ะ
แล้วก็มาขายทุกวันไหมที่นี่
ขายทุกวันขายมาตั้ง 30 จะ40 ปี
โอ้นะครับ นี่คือ
จ้ะ
นะครับ คุณยายดำแห่งบ้านหนองแมว
จ้ะ
อำเภอโนนสูงนะครับ
เป็น 60
วันนี้ก็ คุณยายก็ขยัน อันนี้ก็คือบรรยากาศที่บริเวณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีในช่วงเช้านะครับ ที่ฝนตกนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการแห่เทียนในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็ติดตามชมกันได้นะครับ เตรียมของมาขายเนี่ย
ก็เราเขาให้เขาทำให้แต่ก่อนเองได้แต่ก่อน
อ๋อช่วยให้เขาช่วยส่วนหนึ่งแล้วก็
ทำเองทำขนมตาลต้องทำห่อหมก
อ่าฮะ แล้ว
ทำขนมห่อแต่ก่อน
ออกจากบ้านแต่ตีไหน
ออกมาแต่ตี 5:30
ตี 5:30ก็เตรียมตัวขึ้นรถไฟมา
จ้ะก็มาค่อยเอาของค่ะ
อ้าวแล้วมันลงตรงนี้แล้วก็
จนไอ้มาลงไอ้กีฬาไฟแล้วก็
อ๋อสถานียีระแล้วก็หาบมาเรื่อยๆ
หาบมาเรื่อย จ้ะจ้ะ
ตรงนั้นมันก็จะมีตลาดมืด
ยาที่ละ
ตลาดนัด เขาเปิดยัง
เขาเปิดตอนเช้า
อ๋อเปิดตอนเช้าแล้วยายแล้วคุณยายก็หาบมาเรื่อยเลย
แต่ตอนนี้แล้วก็เขาก็เก็บจ้ะ
แล้วรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อบ้างไหมครับนี่แบบว่า ด้วยอายุ
ตอน แรกๆก็ท้อเลย ไอ้เจ้าก่อนก็มั่งมีสีสุข
ครับผม
ก็เลยมาลำบาก แนว แต่ก่อนนั่นก็เลยเขาก็
แล้วที่
มีเงินมีทองก็เรื่อย
นงที่นาอะไรอย่างเงี้ยมีเขาบ้างไหม
มีก็เลยขายไข่หนิงก็
โอ้ก็คือเป็นหนี้เขาแล้วก็ใช้ขายไปก็คือหลังจากที่ไม่ได้ทำนาแล้วเราก็มาขายของอะไรเพื่อหารายได้เลี้ยงชีพอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
ครับแล้วคุณยายอยากจะฝากอะไรไปถึง คนที่ไม่คิดสู้ชีวิตบ้างครับว่าเฮ้ยเลือกงานเฮ้ยทำไมคุณต้องเลือกคือแบบว่าไอ้งานอันนี้ก็ไม่เอาไอ้งานนั่นก็ไม่เอาคุณยายมีอะไรอยากจะฝากข้อคิดไปถึงคนรุ่นใหม่บ้างครับว่า
อย่าให้ท้อให้มันนะทำ
ครับผม
หรือว่าจะทำยังไงใหญ่ก็ให้ทำเลยไม่ต้องไปท้อ
ครับคืออยากจะทำอะไรทำเลย
จ้ะยายยัง
ได้นิดได้หน่อยก็
ไม่ท้อเลย
โอ้ครับผม
ยายยังหากินคนเดียวหาอย่างลูกอย่างหลานทำ
ครับผมท่านผู้ชมครับนี่คือคุณยายดำแห่งอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาซึ่งว่า
จ้ะ ชื่อจริงก็